สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีตุล มาดูซิว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สุขสันต์วันเกิดกับชาวราศีตุลด้วยนะคะ เดือนตุลาคมแล้วนะ มาเช็คพลังงานกันดีกว่าเร็วมากๆเลยนะคะ ก็จะเข้าปีใหม่แล้วค่ะทุกคน ขอพลังงานชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลข่าวดีข่าวเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลค่ะ Page of Wands จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณ การโยกย้ายสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ ได้รับข่าวดีนะ เหมือนบางสิ่งบางอย่างมันกระตุ้นให้คุณได้เกิดการ กระตุ้นพลังงานของตัวเอง ให้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เหมือนกับ movement มันเปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนจากที่ เดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ๆแน่นอนนะคะ chapter ใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแล้วค่ะ ดวงอาทิตย์ย้ายทิศทางเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาว เพราะฉะนั้นนี่คือ เตรียมรับ adventure ใหม่ๆ ที่กำลังเข้ามาหาคุณนะคะ เตรียมรับความท้าทายให้กับตัวคุณเอง passion นะ จงมี passion ให้กับตัวเอง จงมีพลังให้กับตัวคุณเอง เพราะว่าคุณกำลัง ก้าวเข้าสู่สิ่งที่ท้าทายคุณ สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึก มันตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ลุ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าบางอย่างที่เข้ามาท้าทายความสามารถคุณ ท้าทายพลังงานของคุณ ท้าทายหัวใจของคุณเหลือเกินนะคะ แล้วก็คุณต้องเตรียมรับสิ่งใหม่ๆให้ได้ เพราะว่าจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึก อะไร Queen of Wands รู้สึก ถึง การ ได้มันสนุกอะค่ะ เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังทำมันเป็นสิ่งที่สนุกท้าทายความสามารถท้าทายไอเดีย แล้วก็ท้าทายความเก่งของคุณ ความอดทนของคุณ ความอึดของคุณ แล้วก็ความมั่นใจของคุณ จงมั่นใจนะนี่คือพลังงานแห่งไฟ นะคะ แม้ว่าธาตุลมจะแบบว่า มีการคิดการวางแผนอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้คุณเป็นพลังงานแห่ง energy ไฟมากๆ ความเป็นผู้นำพลังแล้วก็แรงบันดาลใจกำลังจะเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะ เริ่มต้น create สร้างสรรค์อะไร วิเคราะห์อะไร หรือกำลังวางแผนอะไร หรือกำลังวางแผนอันไกลออกไป หรือกำลังตัดสินใจอะไร คุณมีสัญชาตญาณที่ตัดสินใจได้อย่างแม่นยำในช่วงนี้ มีสัญชาตญาณที่คุณรับรู้พลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ว่าคุณสำเร็จแน่นอนนะคะ คุณกำลังมีไฟขึ้นมาในการที่จะทำงาน มีไฟขึ้นมาที่จะทำนู่นทำนี่ขยับขยาย หรือว่าเริ่มต้นที่จะทำสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับคำตอบบางอย่างที่คุณรอคอย แต่บางสิ่งก็ต้องใจเย็นเหมือนกันนะคะ ใจเย็นที่จะรอ ใจเย็นที่รอคอยจังหวะอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือบางทีในช่วงนี้คุณอาจจะยุ่งมากๆนะคะ ยุ่งมากๆเลยจนรู้สึกว่าไม่มีเวลานะคะ ไม่มีเวลาจะทำอย่างอื่นเลย รู้สึกมีพลังกับตัวเองขยันขันแข็งกับตัวเองมากๆเลย เพราะว่าสิ่งที่คุณรอคือ The Hierophant คือความสำเร็จ นี่คือความสำเร็จมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณตื่นเต้นมากๆ แล้วคุณรออย่างตั้งอกตั้งใจว่าจะได้ความสำเร็จจากการเติบโตเรื่องของหน้าที่การงาน เติบโตกับตำแหน่งใหม่ เติบโตกับภาระที่มันเป็นการ step ขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งของชีวิตของคุณ เรียกได้ว่า ทำให้ เริ่มตัดสินใจที่จะโยกย้ายหรือว่าทำงานที่ใหญ่มากขึ้น ธุรกิจใหญ่มากขึ้น หรือว่า ฝันที่คุณรอนั้นมันกำลังที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็นจริงในทุกๆขั้น step ของชีวิต บางอย่างที่คุณทำคุณสร้างมาด้วยพลังใจแล้วก็แรงบันดาลใจมากๆเลยนะคะ นี่คือ movement ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความสำเร็จที่รอคอย การงานที่รอคอยนะคะ แล้วก็ความมั่นคงในชีวิตที่เกิดขึ้น การขยับขยายเติบโต แล้วก็การตระหนัก ตื่นรู้เข้าใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเองนะคะ คือคุณอาจจะมีไอเดียอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยากทำไอเดียบางสิ่งบางอย่างที่อยากที่จะเริ่มพลังงานสวยงามมากๆเลยนะคะ เหมือนคุณกำลังรู้สึกแล้วอะค่ะว่าคุณกำลังที่จะได้รับสิ่งนั้น Ace of Swords จริงๆไพ่หล่นมาเยอะมากเมื่อสักครู่ แต่เห็นไพ่ Ace of Swords เกิดขึ้นเลยทีเดียวนั่นคือชัยชนะที่คุณจะได้รับ ชัยชนะความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น อะไรที่ไม่คลี่คลายมันจะคลี่คลาย คุณจะได้รับคำตอบที่ดีมาก อยู่ที่คุณ say yes ว่าจะโอเคหรือไม่โอเค จงมั่นใจในตัวเอง เพราะความมั่นใจของคุณ ความเชื่อมั่น ความ create ของคุณ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณ แล้วก็ความเก่ง ความมุ่งมั่นของคุณ ความทะเยอทะยานของคุณ จะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จ ผ่านอุปสรรคหน้าที่การงานหรือว่าอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างได้ คุณจะได้รับชัยชนะ นี่คือคำตอบนะคะ แต่บางทีบางครั้งคุณอาจจะได้ไอเดียบางอย่าง ใครบางคนมาจุดประกายให้กับคุณ ใครบางคนมาทำให้คุณฉุกคิดบางอย่างนะคะ หรือว่าการผ่อนคลายบางสิ่งเรื่องของอารมณ์ ความอีโก้ ความใจร้อนที่ลดลง คลายไปสู่ความสงบ หรือว่าการตื่นรู้ในมุมมองใหม่ๆ ซึ่งอาจจะเป็นผลในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ที่สูงมากขึ้นนะคะ มีบริวาร มีอะไรที่เยอะมากขึ้น ทำให้บางทีบางครั้ง energy พลังงานของคุณอาจจะเติบโตมากขึ้น เข้าสู่เลเวลบางสิ่งที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ใจเย็นมากขึ้น แล้วก็นิ่งมากขึ้นแบบนี้นะคะ รู้สึกแบบนั้น คุณกำลังได้ตัดสินใจแน่นอนนะคะ ได้ตัดสินใจในสิ่งที่อยากที่จะไป อยากที่จะเริ่ม อยากที่จะทำ The Fool จงเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดนะคะ จงออกตามหาความฝันของคุณ จงเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณเอง จงก้าวเข้าไปสู่สิ่งใหม่ๆ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ตัดสินใจเริ่มต้นลงทุนอะไรใหม่ๆกับตัวเอง สร้างอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง และคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ออกเดินทางไปสู่อิสรภาพของตัวเอง ไม่ว่าอิสรภาพนั้นคุณต้องการอะไร ธรรมชาติ ความสงบ ความสุข ออกตามหาความฝัน ออกไปสู่อิสรภาพของตัวเอง หรือว่าอาจจะยุ่งเยอะกับงานมาก คิดเยอะมาก กังวลมาก ช่วงนี้ energy เป็นไฟตลอดเวลา ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องก้าวเข้าสู่ธรรมชาติ น้ำ ต้นไม้ ทะเล ภูเขา อะไรบางอย่าง หรือว่า ออกไปยืนนะคะ บนไหนสักที่หนึ่ง แล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามอง ดื่มด่ำความเป็นธรรมชาติ สูดลมหายใจเข้าลึกออกยาวๆนะคะ บางทีเรา คุณอาจจะเป็น working woman เนาะ สาวสมัยใหม่ในการทำงานขยันมากเลย บางทีบางครั้งเราก็อยู่ต่อสู้กับอะไรที่มันวุ่นวายนะคะ แต่ intuition ของคุณ จิตวิญญาณของคุณต้องการความเบาสบาย แล้วก็ความสุข ต้องการที่จะฟื้นฟูจิตวิญญาณบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเติมพลังข้างในนะคะ ให้มันเข้มแข็ง เชื่อว่า Page of Cups แล้วก็ Ace of Cups ค่ะ เชื่อว่าอาจจะมีวันหนึ่งหรือเกิดขึ้นแล้วกับคุณก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าตื่นมาเนี่ยร่างกายมันแข็งแรงเนาะ กระปรี้กระเปร่า ก็มีความสุขดี แต่ว่า intuition ข้างในลึกๆอ่ะ เป็นระดับจิตวิญญาณหรือข้างในลึกๆอ่ะ คุณอาจจะแบบ เหมือนมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง นะคะ เหมือนขาดอะไรไปอย่าง เหมือนลืมอะไรไปบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นในสิ่งที่รู้สึกได้คือคุณต้องการค้นหาความสุขบางอย่างที่แท้จริง Ace of Cups Intuition ของคุณ สัญชาตญาณของคุณกำลังพาให้คุณได้ไปเจอ สิ่งที่คุณตามหา สิ่งที่คุณรู้สึกถึง สิ่งที่คุณปฏิเสธ ความรัก เนื้อคู่ที่กำลังมาหาคุณ หรือออกไปสู่ ความสุขของคุณที่แท้จริงจริงๆว่าจริงๆแล้วคุณความสุขของคุณคืออะไร อาจจะไม่ใช่ความสำเร็จที่อยู่ตรงหน้า แต่ว่าเป็น ข้างในจิตวิญญาณที่รับรู้รู้สึกได้ ว่ามันขาดสิ่งนั้น มันไม่ได้ออกมาจากความสุขอย่างแท้จริงจริงๆ นะคะ ขอบเขตอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าบางอย่างที่คุณกำลังตามหา มันต้องไม่มีขอบเขตนะคะ มันต้องปลดปล่อยวาง บางสิ่ง Ace of Cups นั่นก็คือความสุขของคุณ intuition ของคุณ จิตวิญญาณของคุณต้องการคลายอารมณ์ความรู้สึกบางอย่าง ต้องการเชื่อมโยงพลังงานบางสิ่งบางอย่างของความสุข ต้องการมุมมองใหม่ๆ ต้องการสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าเวลาที่เราทำงานหนัก เราอยู่อะไรเดิมมากเกินไป หรือว่าเราตัดสินใจอะไรไม่ได้ intuition ของคุณกำลังบอกให้คุณเชื่อมั่นใน intuition ของคุณ ให้คุณได้ออกไปสู่ความรู้สึกอารมณ์ความสุขความสงบความเบาสบายใจ แล้วค่อยตัดสินใจในสิ่งนั้น หรือ intuition ของคุณกำลังดึงดูดพาคุณให้พบเจอเนื้อคู่ คู่แท้ของคุณ King of Swords เพราะว่าคุณรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างในใจ Three of Pentacles Seven of Pentacles เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณมีคือหลักการเหตุและผล แล้วก็พลังใจแรงบันดาลใจ แต่สิ่งที่คุณตามหาลึกๆก็คือความเป็นธรรมชาติหรือ Earth Sign ที่กำลังจะเกิดขึ้น นั่นก็คือความรัก ความรู้สึกของความรักสัญชาตญาณบางอย่าง ที่มันสะท้อนมาหาคุณ ทรายบางสิ่งบางอย่างที่รอคอย คุณอาจจะเติมเต็มตัวเองแล้วทั้งหน้าที่การงานการเงินแต่บางสิ่งบางอย่างมันเหมือนกับว่ามันขาดบางสิ่งอยู่นะคะ จงวางแผนดีๆ จงตัดสินใจดีๆในตอนนี้ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่ได้ตัดสินใจและออกไปสู่สิ่งใหม่ๆในชีวิต การที่คุณจะ คือถ้าเป็นความรัก การที่จะ เจอกันแล้ว มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณกำลังจะเกิด ที่มันเกิดขึ้น คุณจะเจอความรักแบบที่ อธิษฐานถึงกัน หรือว่าเป็นพลังงานของ DY นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำพาคุณและเขามาพบเจอกัน แต่ความสัมพันธ์ของคุณมันจะเหมือนกับว่าค่อยๆเริ่มต้นจาก0เป็น 1 2 3 4 เป็นสเต็ปในความสัมพันธ์เลยทีเดียว เป็นคู่ชีวิตหุ้นส่วนชีวิตกัน และ สิ่งที่คุณกำลังที่จะได้เริ่มต้นบอกได้เลยค่ะ ตอนนี้มันเป็นเรื่องของ Earth Sign นั่นคือความมั่นคงมั่งคั่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การงานแล้วก็การเงินที่กำลังเติบโต นะคะ การจะลงทุน การจะทำอะไรต้องอดทนใจรอ สมมติคุณมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง คุณอยากที่จะต่อยอดไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิต ตอนนี้ก็ต้อง ถ้ามีเงินละเริ่มต้นละใช้ความรู้สึกของตัวเองในการที่อยากที่จะสร้าง อะไรใหม่ๆขึ้นมา วางแผนเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ลงทุนไปแล้วอดใจรอ ต้องศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการเงินนะ คุณถึงจะเติบโตมั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวย แต่ว่าถ้าไม่วางแผนการเงินตอนนี้ อนาคตมันก็จะเกิดอะไรบางสิ่งที่เป็นเงินเฟ้อเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าตอนนี้คุณวางแผนแล้วก็ระยะยาวมีการลงทุนต่อยอดอะไรที่มากขึ้น อนาคตมันก็จะเติบโตมากขึ้นในเรื่องของการเงินเพิ่มพูนมากขึ้นนะคะ เพิ่มพูนมากขึ้นไป เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะทำอะไรก็ตัดสินใจดีๆ ศึกษาหาความรู้ดีๆนะคะ แล้วก็มีแผนสำรองในชีวิต ที่ดีมากๆนะคะ และเหมือนกับว่า อะไรก็ตามถ้าคุณไม่ได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง ไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดได้ด้วยตัวเอง มันอาจจะผิดพลาดก็ได้ มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณใส่ใจกับมัน ลง detail กับมัน ด้วยความสุข ด้วยรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะ มันจะเป็น ต้นกล้าที่เติบโตที่สวยงามมากๆ ถึงแม้ว่าในช่วงเวลามันจะมีอะไรที่โรยลาและผลิไป แต่มันจะเกิดการ เพราะว่า Five of Cups เกิดขึ้น แล้วก็ Ace of Swords เกิดขึ้น มันโรยลาแล้วก็เสียใจเสียดายเนาะ บางทีเราลงทุนกับอะไรบางทีมันก็ขาดทุนใช่ไหมคะ ขาดทุนนะคะ นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลย แต่เราก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ แล้วจะเกิดความสำเร็จ ถึงแม้ระหว่างทางมันจะเกิดการสูญเสียเห็นไหมคะ แต่มันก็ทุกอย่างมีขึ้นมีลง มีขึ้นมีลง เพราะฉะนั้นในวันนี้แหละเราตระหนักได้ว่าเราต้องการอะไรในชีวิต คุณกำลังเติบโตไปข้างหน้า และความมั่งคั่งร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้นคุณได้รับสิ่งนั้นแน่นอน เพราะตอนนี้คุณเป็น Seven of Cups เอาขออภัยค่ะ Seven of Pentacles 7 เหรียญ ปลูกเงินก็ได้เงินนะคะ สร้างอะไรก็จะได้สิ่งนั้น คุณมั่นใจมาก คุณอดทนมากกับสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ สิ่งของก้อนใหญ่ สิ่งที่จะทำความฝันของคุณให้กลายเป็นจริง คือสิ่งที่คุณวางแผนและสิ่งที่คุณลุยตอนนี้เวลานี้ No need to worry ไม่ต้องกังวลนะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติทั้งความรัก การงาน แล้วก็ความสำเร็จ ว้าว Big Happy Change กำลังจะเกิดขึ้น ความสุขครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไม่ต้องกลัวใจเย็นๆชิวๆสบายๆ ใช้เวลากับตัวเองให้เต็มที่นะคะ สร้างงานสร้างเงินโฟกัสงานโฟกัสเงินให้เต็มที่ แล้วก็รอคอยความสำเร็จที่มันกำลังต่อยอดและเติบโตต่อไปนะคะ สวยงามมากๆเลย นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เชื่อว่า คุณคิดและคุณวางแผนอย่างเต็มที่ความสามารถแล้ว และสิ่งนั้นมันจะเกิดความคุ้มค่าแล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ที่ทำให้คุณมีความสุขและสำเร็จแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ